สวัสดีค่ะ Kru Tik นะคะจาก Yoga and Me นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เจอกัน และเราจะได้เจอกันแบบนี้อีกบ่อยๆนะคะในสตูของเรานะคะ Yoga and Me เรามีมากมายหลายแบบของคลาสก็คือ back leg hot hot flow flow แล้วก็ plus ใกล้ๆนี้เรากำลังจะมีอีกหลายๆคลาสเลยนะคะ ที่จะสร้างสีสันให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมฝึกลืมบอกอีกอันหนึ่งอะ <laughs> จะบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกับอีกหลายๆคลาสนะคะ ซึ่งติ๊กจะพาทุกคนไปอาจจะไปแอบดูวันนี้ครูเอกสอนอะไร วันนี้ครูบีสอนอะไร หรือครูหลายๆคนของโยคะแอนด์มีสอนอะไร เราจะได้ดูกันสดๆเลยค่ะ แล้ววันนี้แน่นอนเนื่องจากเป็นครั้งแรกติ๊กก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ plus ของติ๊กนะคะ หลายๆคนกลัว plus กลัวมากเลยว่าโอ๊ยมันยากทำอะไรไม่ได้ฉันไม่กล้าเข้า แต่รับรองถ้ามาเข้า class plus ของติ๊กสิ่งที่แน่นอนที่จะได้ออกไปนั่นก็คือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขที่เต็มที่มากๆ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันวันเสาร์นี้เราจะไลฟ์สดๆนะคะในคลาสของ plus อ้อลืมบอกธีมของติ๊กนะคะในคลาสเสาร์นี้ก็คือธีมแมงง๊องแง๊งธีมแมงง๊องแง๊ง
ธีม แมงง๊องแง๊ง
แมงง๊องแง๊งเป็นตัวอะไรแล้วก็จะสนุกแค่ไหน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากเกินไปนะคะ รับรองสนุกแน่แล้วเราเจอกันค่ะวันเสาร์นะคะ plus CDC 11 โมงค่ะ เจอกัน